ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Lucky D Taylor 8 ค่ะ วันนี้อ้อยจะพามาไหว้พระนะคะ ที่วัดพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครค่ะ So this clip video I would love to show you วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร at สกลนคร So if you are looking for beautiful temple at สกลนคร This is temple will be another one for you to come to visit. ซึ่งที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะคะ ตั้งอยู่ที่ริมหนองหานถนนเจริญเมืองนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีงานนมัสการพระธาตุประจำปีนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ค่ำถึง 15 ค่ำเดือนยี่นั่นเองนะคะ ว่ามาที่นี่นะคะมีฆ้องอันใหญ่ให้เราได้ตีแล้วก็ได้ลูบด้วยนะคะ อ้อยเนี่ยมาทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนด้วยนะคะ เรียกว่าเงียบสงัดเลยนะคะ นี่พาลูกชายมาทำบุญค่ะ น้องใจมาทำบุญกับหลวงพ่อ เรียกได้ว่าวันนี้คุ้มมากๆน้องใจนะคะ เราได้มาทำบุญกราบไหว้พระธาตุเชิงชุมกับหลวงพ่อองค์แสนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนครแล้วนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้โชคดีมีลาภมากๆเลย เรียกได้ว่าหลวงพ่อนะคะ ให้ศีลให้พรแล้วก็รดน้ำมนต์ให้ด้วยนะคะเสร็จแล้วพาน้องใจมาตีฆ้องต่อ เรียกได้ว่าบรรยากาศสงบมากๆเลยนะคะ เสียงฆ้องตีทีหนึ่งนี่ก็กังวานไม่ใช่น้อยสำหรับตัวเล็กๆ อย่างน้องใจตีนะคะสำหรับใครสนใจในการลูบฆ้องสามารถทำได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ